สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะมากด rank สี่หนึ่งกันนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ rank ได ซีซั่นที่ สามสิบแปด นะครับ มาดูกันว่า เกมมันจะเดือดและมันขนาดไหนนะครับผม ทุกคนลืมกดไลค์ให้ผมนะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน ว่าความเดือดความมันจะเป็นไง เจอกันนะผม ได้แดนชำระบาปนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ดูกันไปดูกัน อุ้ย บาซิเลียนี่น่าจับต้องมาก วงฟ้าคงไปไม่ถึง โดดบาซิเลียเลยละกัน โอ้โห โดดช้าไปนิดนึงนะครับ น่าจะลงช้ากว่าคนอื่นเขา เพราะว่าจริงๆเราควรโดดตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลงกัน มีตัวหรือเปล่า เอ้ย เหมือนจะมีตัวนะครับ หนึ่งตัว สองตัว เอ้ย มีตัวข้างๆผมซ้ายมือ เขาจะลงทางซ้ายหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ จะลงล่องขวากัน ได้ไป ฟาร์มก่อนนะครับผม อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ ทุกคนควรฟาร์มก่อน เอาปืนนะครับผม ค่อยๆฟาร์มครับ ไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวมีปืนสู้เขาไม่ได้ครับ เอ็ม พี ว่ะ ได้ยินเสียงตีนนะครับ ล่างนะครับ อื้อหือ เราเป็นสิบเก้า ทุกคนดีกว่า อยู่ไหนแล้วเอ่ย หลังบ้านหรือเปล่า ไม่เจอว่ะ เอ๊ะ เห็นผมไหม กระโดดออกหน้าต่างแล้ว ปึ๊บ ปาด เอาไว้ก่อน โอเคดาว น่าจะมีเพื่อนอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวการฟาร์มก่อนแล้วกัน บ้าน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 ม่วงเอ้ย โดน โดน โดนขวานี้โดนปาดหัวได้นะ นี่ไง ดาวไปดิ หายากัน ข้างล่างบ้านน่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่น่าจะวิ่งออกไปแล้ว ฟาร์มกันเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นอีกรอบหนึ่ง การกดสี่หนึ่งครั้งนี้ผมไม่ได้ใช้หูฟังเลยนะครับ ไม่ได้ใส่หูฟังเลย จิตวิญญาณล้วนๆเดี๋ยวสามก่อนนะครับ มันมีตัวมาอีกตัวหนึ่ง
Double kill.
นั่นไง ปาดก่อนครับ โอ้ยวอลไกลมาก ดาวนะครับ โซเนียขึ้นเมื่อกี้ ซ้ำไหม พันยาวนะครับ เพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวเรายังไม่ปาดนะครับ ขอเลือดเต็มก่อน เพราะว่าปาดซ้ายผมไม่ค่อยถนัด อืม ปิดไอ้บอลเหรอ ขอระเบิดหน่อย บัม บัม
Triple kill.
เอาไปดีดาว เจ็บมากนะ นี่เม็ดเดียวน่าจะตาย ปึ๊บ นี่ไงเม็ดเดียว โซเนียขึ้นจริงด้วย ดาวไปนะครับผม ฟาร์มมันต่อไปกัน ตอนนี้ได้มาสี่คิวแล้วนะ ฟาร์ม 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 วูดแท็กเกอร์ ข้างล่างเหมือนจะมีการปะทะกันนะครับ เข้าไปแจมเลยไหม น่าจะเสร็จแล้วนะครับ คิดว่า ดูจากกองศพ โอ้โห น่าจะเหลือแค่เศษซากละ อืม ไม่มีของเลย ข้างหน้ามีไอวอลนะครับผม ถ้ามีไอวอลน่าจะมีตัว ในโดนมีไหม นี่ไง ในโดนขึ้นนะครับผมหนึ่งตัว แสดงว่า เดี๋ยวเราหากันก่อน ผมจะค่อยๆย่องนะ ข้างในไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ตรงไหนเอ่ย ยังไม่เจอนะ หายไปไหนวะคนดู นั่นไงวิ่งไง เปิดก่อนแล้วกัน เริ่มสี่สิบแปด โดนตอดมาครับ แต่ไม่เจ็บเท่าไหร่ ได้อยู่ เขาได้ไม่มานะ เดี๋ยว ผมว่าปาดขวาดีกว่า หามุม หามุม เจอละ พาได้ไหม ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห เจ็บมาก อันนี้ผมลกนะ อะไรครับ พันยาไปก่อน ดีนะที่เขายิงผมไม่โดน เก็บของแต่งมันก่อนดีกว่า เพราะผมกะจะมาเล่นฟาร์มาร์ทอะ ดูนะครับ ไป หาล่าคิวต่อ ตอนนี้เหรียญเรามีพันหนึ่ง อยากได้เกาะสามจัง เอาเกาะสามเลยดีกว่า ผมว่า ได้เกาะสามมาเลย เปิดตาล่าเลยครับ เฮ้ย อยู่ข้างบนบาร์ด้วย เฮ้ย บาร์บนสิ ใช่ อืม อยู่ไหนอะ ตัวนี้เพิ่งลงเหรอ หรือว่าไง มันจะมีตัวเดียวหรือเปล่า ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเปิดตาล่านี่มันแบบ มีคนเดียวหรือ อยู่กันเป็นตี้อะไรเงี้ย บนบ้านหรือเปล่า เช็คกัน ไม่ใช่นะ มีเสียงกับระเบิด น่าอยู่ชั้นสาม เดี๋ยวผมเซ็ตระเบิดไปกันเลย แล้วก็เช็คกลับอีกทีนึง กลับน่าจะแตกนะถ้าโดน โอเคกับระเบิด เฮ้ย โดนแปดสิบสอง ตอนนี้ขึ้นชาร์จเลยครับ ตบป่าจุก เจ็บนะ ดาว โอเค ถือว่าได้มาแล้ว ตอนนี้หกคิวนะครับผมได้เพิ่มมาสองคิว หาต่อหาต่อยาวๆ คนว่าตอนนี้ผมจะได้กี่คิวกัน ลองคอมเมนต์ดูนะครับผม อย่างต่ำขอสักสิบคิว <laughs> ไม่รู้จะได้ไหมครับ ตอนนี้คนทั้งแมปเลยยี่สิบห้าครับ วงแรกแล้วเนี่ย แต่จะจบวงสองแล้วแหละ เอ้ย จะจบวงแรกแล้วแหละ เดี๋ยวดับก่อนแล้วกัน ก็จะมีอะไรให้น่าสนใจ ตอนนี้ยังไม่เจอตามหาฟาร์มาของเรายังไม่เจอเลยนะครับผม ยืนไปยืนไป ตอนนี้ทุกคนอยู่แรงอะไรแล้วครับผม สามารถคอมเมนต์ได้นะ พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลย โอเค อืม เดี๋ยวเอา เอส วี ดี มานะ เพราะว่า เอส วี ดี น่าจะมีของแต่ง จะได้เก็บไว้ใช้ด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นเกาะ เกาะสี่ ตอนนี้หาคนต่อครับ เงียบมากเลย บราซิเลียเป็นเมืองที่เงียบมาก ตามมันยาวไว้ครับ ผมว่าจะไปหมุนเหรอ หมุน หมุนกล่องปั่นกล่องหน่อย อยากได้ฟาร์มาซะเหลือเกิน แล้วค่อยมาขับรถตรงนี้ อืม เดี๋ยวหมุนก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันบอกเลย ฟาร์มาส ฟาร์มาส ขอหาฟาร์มาสก่อน ฟาร์มาสอยู่ไหน ฟาร์มาสอยู่ไหน ไม่มีเลยเหรอเนี่ย เกาะสี่ ไอ้เกาะสี่มีแล้ว นี่ไง ฟาร์มาส มา แล้วก็ได้เข็มชุบด้วย มาเลย มันแน่นอนตานี้ ผมมีชิปอยู่แล้ว เดี๋ยวขับรถไปดูในโดรน น่าจะมีสักตัวนะครับ มีคนเรียกดับด้วยตรงนู้น ขอดูโดรนกัน มีไหม มีไหม อุ้ย ตัวหนึ่งว่ะ เจอ หนุ่มจะไปไหน ยัดปาด เจ็บมาก ไม่ดาวนะครับ เข้าไปเท่าไหร่เมื่อกี้ เขาน่าจะขึ้นบ้านนะ ยัดระเบิดไป น่าจะโดนอีกเม็ดตายนะ โอเคดาวครับ ซ้ำกันเลย
Rampage.
ตอนนี้ได้มาเจ็ดคิวเพิ่มมาหนึ่งคิวครับ ตอนนี้คนอยู่ที่สิบเก้าคน วงสองหรือเปล่า ใช่ เดี๋ยวขับรถหากันต่อเลย ขับรถหาน่าจะไวกว่าเดินหานะ ทั้งแมป แต่แมปนี้มันเล็กนะครับ ค่อนข้างที่จะหากันง่ายอยู่ ไปไปยาวๆ หรือว่าเราจะไปดูบนเขาดี บนเขาขวามือ ขอบวงพอดีมั้ง เดี๋ยวขึ้นไปดูกันแล้วกว่า เผื่อจะมีคนนะ พวกเข้าวงอะไรเงี้ย ดูเลยครับ ไม่มีหรือเปล่าวะ เจอไหม มันจะเห็นไอ้วอลนะ อุ้ยอุ้ยไม่โดนอะไรเจ็บมาก โอ้โห ล็อกเออ ดาวโซเนียขึ้น ปึ๊บ ปาด เอ้ย ไม่ใช่ นั่นกองศพ มาสามสิบ โอ้ย โลกโลกโลก ผมต้องตั้งไอ้วอลนะ ผมตั้งไอ้วอลผิดตอนเนี้ย ขออนุญาตปาด ปังปังปัง นี่ไง เอาไป มีนอกวงอีกตัวนึงนะ เขาจะมาชุบเพื่อน ชุบไม่ทันหรอก เดี๋ยวพันยาเต็มไปปาดเลย น่าจะได้อยู่นะ คิดว่า เจอปาดแดงๆ แต่ก็สังหาร ไม่ทัน ไปเข้าวงกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบาร์อีกรอบไหม เผื่อมีคนขอบวงอีก เพราะว่าส่วนมากคนน่าจะมาจากบาร์ ขอบวงบาร์ บาร์ล่าง อืม ตอนเข้าบาร์บนน่าจะมีอยู่นะ เดี๋ยวไปเช็คดูกัน อืม มีเหรอ มีไหม โล่งเลยครับ เป็นไปได้ไง บาร์โล่ง ไปเช็ค เช็คบนเขาดิอีกทีนึง กลางวงนะครับ น่าจะวงสามวงสี่แล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ดู ตอนนี้มันได้สิบคิวแล้วนะ โอเค ถือว่าตามเป้าที่ผมกำหนดแล้ว ซ้ายมือเหมือนจะเห็นคนนะ ใช่ ชนเลยแล้วกัน ไอวอลมันแตก ดู โอ้โห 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 มา เหมือนแลกกระสุนกันเลยเมื่อกี้ ซ้ำก่อนนะ ไม่โดน โดน โดน คิวก่อน เอาคิวก่อน พันยาก่อน พันยาก่อน ใจเย็น ไอ้หนุ่มใจเย็น ขออนุญาตพันยา เดี๋ยวพี่ขอเต็มก่อน ตัวไหม ไม่น่าไม่น่า ขับรถไปหาอะไรแล้วกัน ผมว่าถ้าเข้าไปตอนนี้ โอ้โห สองตัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเบียดนะ ขอนอกวงก่อนดีกว่าครับ รถพังมาดิ เฮ้ย ตอนนี้ผมตั้งไอ้วอลไม่ติดอ่ะ เป็นไรเนี่ย โอเค ถือว่าได้อยู่ มีต้นมะพร้าวบังให้ ถ้วยอะไรไหมครับ ขออนุญาตปาด นี่ไงแดงๆหนึ่ง สองตัว โอ้โห สองตัวนี้ ซ้ำก่อน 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 แดงๆ โอเค เดี๋ยวไปได้อีกคิวหนึ่ง นี่ไง เข้า โอ้โห เต็มเลย ไม่ทันนะ ปิดไอวอลอีกทีนึง พลาดเลย ไม่เป็นไรครับ อืม